โชว์ลังใหญ่หน่อยดิทำคลิปหน่อยคลิป
เฮ้ยโชว์รังใหญ่เลยดิ
สวัสดีครับวันนี้ลุงดำก็มาดูผึ้งป่านะครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ที่หามาจากป่าแท้ๆนะครับ
ดูหัวน้ำครับ
นี่พ่อค้าผึ้งป่าแล้วก็หาผึ้งป่ามานะครับตอนนี้ก็มีรังที่
นี่ครับใหญ่คนนี้ครับใหญ่คนนี้ตี
อย่างนี้นะครับ
ใหญ่คนนี้ตี
นี่ครับนี่แม่ผึ้งยังบินอยู่
ทำไม่ได้อ่ะ
นะครับนี่รังหวานๆอยู่ฝั่งนี้
ใหญ่คนนี้ตีครับ
โอ้โห กำลังที่เอาไปนี้ก็บ่อน้ำชั้นดีนี่ผึ้งเดือนอะไรนะ
อันนี้เดือนห้าครับ
เดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้า เห็นไหม รังหัวน้ำยังดูได้ยกมาตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้
ใกล้ๆนะ
น้ำใหญ่ๆบิ๊กๆเลย
โอ้โห ใหญ่ๆบิ๊กๆเลย
อันนี้บิ๊ก
นี่ผึ้งอะไร
ผึ้งหวี
มึงวี
ผึ้งวีอันนี้อะไรเล็กๆเนี่ย
ใช่ผึ้งหวี
ครับ
ผึ้งวีแล้วผึ้งนิ่มอ่ะ
บางคนก็เรียกมิม
นิ่มแต่เล็กๆเขาเรียกผึ้งหอยทำไมเขาแถวอีสานเขาเรียกผึ้งหอยโข่งนะ
แต่คนกรุงเทพเรียกมิม
หอยโข่ง
ใช่ไหม อีสาน
ไม่เหมือนกัน
ผึ้งมิ้ม
เรียกหอยโข่งรังเล็กๆนะ
ครับ ครับครับ
มันจะเป็นรังเล็กตลอดถ้าใหญ่ๆก็เรียกผึ้ง
ใช่
เรียงหมดเลยฮะดำ
นิ่ม แล้วผึ้งหลวงก็มี
นี่อย่างนี้ห้อยโคง ดูหัวน้ำดิ
เดี๋ยวเจ๊ห่อใบตองใส่ไปเลย เดี๋ยวมันแตก นี่เขาขาย นี่เขาเรียกว่าบ้านเราประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ นะครับมีทั้งผึ้งอย่างนี้ไปดองยาครับเพราะผึ้งนี่กินแล้วจะมีเกสรที่มันหลุดอยู่ตรงนี้นี่เกสรเขาเรียกว่า สมุนไพร108ชนิดอยู่ตรงนี้เขาไปหาดอกไม้ทุกชนิดแล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้เกสรอยู่ในนั้น นะครับ ผึ้งมีผึ้งนิ่มผึ้งอะไรหัวผึ้งห้อยโขงเล็กๆนะครับแต่ลุงดำก็ไปหาไม่ได้หรอกไปดูก็หาได้อยู่
เสียงดังไหม เสียงดังไหม
ไปดูก็หาได้อยู่แต่
เสียงดังไหม
เขาหามาแล้วก็ช่วยเขาซื้อไป แล้วก็ไปดองยา ตอนนี้เขาบอกว่ายาที่แข็งแรงที่สุดตอนนี้ที่ลุงคนนั้นเขาทำเขาเรียกว่าอะไร ฟ้าทลายโจรใช่ไหม
ด้วยไม่เห็นรังใหญ่
กับวรเพชรวรเพชรมะขามเปียกแล้วก็อะไรนะ
ไหลสดไหลสด
มาดอง
เอาไปดองเรา
เขากำลังวังชาดีขึ้น ลองดูนะครับนี่
เดี๋ยวก็มาจับพี่หยานแล้ว
โอ้โห
เอ้ย
นี่ เดี๋ยวว่างๆผมจะไปกับเขาหน่อย
เรียกตัวมาที่บ้านเลยดิ
แต่ไปนั่งดูนะไม่ไปหาหรอกไปดูว่าเขาหากันยังไง
ลุงดำไลฟ์สดอยู่
นะครับนี่ ดูครับ แต่ที่จริงสำคัญก็คือ
หมดเป้า ถ้าไม่หมดจะบ่มไปส่งบ้านเลย
หัวน้ำเยอะแยะเนี่ย นี่ ครับ
ของแท้
โอ้ แกนี่ผมไปนี่เดี๋ยวผมดิ่งไปให้แม่เนี่ย เดี๋ยวไปที่เราขวัญไปให้แม่
โอ้ยเจ๊ก็จะมาดูกัน
โอ้โหสวยมากๆ ที่เข้ามาเล่นได้นะครับ โอ้โห ใส่เลยใส่เดี๋ยวผมขับรถยาวไปให้แม่เลย นะครับโอ้โห
น่าจริงก็วิ่งมาสิ
น่าเสียดาย
เป็นเด็กชายอันนั้นเด็ก
ของแท้นะครับพออย่างนี้ผึ้งนี่เป็นอะไรที่
ตัดให้ดีฮะดำตัดยาว
ถ้าเราฉีดยาฉีดอะไรแป๊บเดียวนะ
ตัดเลยสั้น
ผึ้งตายหมดเลยเป็นการเพราะว่าแมลงที่อ่อนตัว
เฮ้ยตัดเดี๋ยวเข้าอันนี้
เดี๋ยวตัดไม่ถูก
ไม่เป็นไรใส่ไปใส่
ทำใจเยอะ
เดี๋ยว
อยู่ไม่
วาง
ตัดได้
ตัดได้อะ
ไม่เป็นไรอันนี้เทินบนล้างก็เทินบนไป นี่ นะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไว้หน้าบ้านเลย เดี๋ยววันหลังก็จะมาซื้อใหม่
ถ้าไม่ดื่มก็เรียบร้อย
โอ้โห
เลยมันเลยดูไวใช่ไหม
แรงว่า
โฆษณาออกมันแห้ง
ชื่นชม
ขายดิบขายดีนะ
ครับ
นั่งก่อนมะ
อะไรลูกอะไรอะไรอะไรลูก
ไอ้ตรงนี้ให้มา
ถ้ามึงงบแบบนี้มันจะต่อยมึงโอ้โหก็เป็นแมงวัน
มันมีหมัดด้วยนะต่อยเอา นี่ผึ้งป่าแท้ๆครับผมไปตามป่า ถ้าเราจะหาผึ้งนี่ต้องไปตามคลองน้ำนะครับคลองน้ำแล้วก็
เขาต้องเต็มเลยนะ
คลองน้ำดูคนไหนดูตะวันดูที่ออก
ที่ต้องเข้าใจด้วยนะ โอ้โหเมาเลยแก้วเดียวเลย
นี่
แก้วเดียวแล้วมึนเลย
โอ้โห
แสดงว่าผสมอะไรยัง
ผสมหลายอย่าง
ผสมอะไรยังไง
ค้างคาวก็โดดหมากระทืบโลง ให้คนกระทืบหมา
เฮ้ยเอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
พอกินเมาๆแล้วก็กระทืบหมาอันนู้นล่ะนู่นล่ะ ไปใส่แล้วไป
ดูดิบางวันทำเลย อันนี้นี่ใส่ให้หมด
ซื้อให้คนแก่ใส่วางไว้ในนั้นแหละทีเดียว
อันนี้เดี๋ยวเอาไปวางในนู้นก็ได้
เอายก
เฮ้ยไม่เป็นไรทับได้
วางตรงนั้นโอเค
วางที่เดียวไม่กระจาย อย่าไปตองใต้นี้
อันนี้เอา
นี่
ยก
อันนั้นมา
สวยมากเลย
ฮะ อันนั้นมา
นี่แหละหายากนะครับผมเองหาได้อย่างนี้หาง่าย
ยกไปสองเอา
ไปแล้วเจอหัวจะ
ไปส่งลูกพี่หน่อย
เขา
เออ
ไม่ต้องวางแล้วอันนี้ไปวางนู่นเลย
วางในรถไป
เอา อันนี้ไปวางในรถ
ไปส่ง
กดล็อก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่จบ
อ๋อยังหลายอยู่
นี่นะยังไม่จบแป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคนี่
มึงนิด
กี่นาทีแล้วโอ้โหสวยงามมากครับ
มีกระเพราป้าด้วยนะ
โอ้โหเขาเผาป่ามาด้วยเลย
นี่ป้าแท้ป้าแท้
ของปลาทั้งนั้นครับตรงนี้ของแท้เลยกระเพราป้า
ป่าแท้ ต้องไว้ผัดกะเพราเลย
นี่ใหญ่คนนี้ห้าเองตีเองนักเลงพอนี่นี่นี่
โอ้โห ตีเองผู้หญิงตีผึ้งเองอ่ะ
นี่
โอ้โห
นี่แหละตัวตึงตัวตึ
ขึ้นเอง
โอ้โ
ง
หนูอ่ะ
เจอตรงไหนเรียกถามซื้อกันได้
ห โอ้โหเลือกได้เอาเบอร์โทรให้เบอร์โทร
นี่ ไอ้
ไปบอกเบอร์โทรเขาจะได้มาซื้อไง
ได้
เอาเบอร์โทรใครบอกเบอร์โทรใครสักคนหนึ่ง
ไอ้แจ้งนำบัตรหน่อยทิศ
เอายัง
มีนามบัตรเลยนี่ไงบอกมาเลยดิ
บอกเลย
เดี๋ยวมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ยืน
ไปโฆษณา
ยืนเร็ว
เบอร์โทร
เอาเบอร์โทรที่หาผึ้ง
092 801 5182
พบกันที่ไหน
พบกันที่นาลาวซอยซ่อง
โอเค
นี่
เบอร์โทรคนหาผึ้งนะครับ
ต้องงี้ ให้ดู
แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ